สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะ200-220 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ38 บาทนะคะปาด
อ่ะ
ถาโดนแล้วบอกว่าใหม่แม่งมาแต่กล้องใหม่มากเน้นย้ำอีกรอบมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวไหมคะใหม่มากใหม่มากใหม่จริงใหม่มากใหม่จริงใหม่จัง
กระสอบเดียวค่ะ
ตายอุกเขาข่อย <laughs> โอ้ยอ่ะลูกค้าจ๋าไปค่ะลูกค้าจ๋าผู้มา ตะกล้องข้างหน้าฝั่งโน้นค่ะตะกล้อง
<laughs>
ข้างหน้าฝั่งโน้นค่ะตะกล้องบอกว่าตกใจตะกล้องไม่อยากไปเห็นป้ายกับแบรนด์เยอะมากเน้นย้ำอีกรอบมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวหมดแล้วหมดเลยเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะ
ตัวแรก
ยังไง
ถือไว้นานแล้ว
ยังไง
ไม่ปล่อยสักที
ยังไง
ลูกรัก Converse ค่ะโอ้
พูม่าค่ะ พูม่ามีมา
อะ
Converse มีมา
ป้า สวย
ไนเย่
ค่ะ
ไนเย่ไนเย่ไนกี้มีมาคือไนกี้ก็สวยแค่
ไปค่ะ สวยเลย
น้ำไนกี้พูม่า
ค่ะ
Converse นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นกีฬารวมนะคะลูกค้าจ๋าเรียกว่ารวมทุกอย่างเลยรวมผู้หญิงรวมผู้ชายรวมเนื้อผ้ารวมมาทุกประเภทค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะบาสบอลเบสบอลเอาง่ายๆมาหมดค่ะว่ายน้ำมีมาหมดนะคะ
มาหมดค่ะ ใช่ค่ะเป็นกี
ใช่ค่ะ
ฬารวมๆมาเลยเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะรออีกรอบนานนะรออีกรอบโดนเด็กรออีกรอบโดนเติบรออีกรอบโดนเติบลูกค้าจ๋าไปต่อค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ แชมเปี้ยนค่ะ F ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นในราคา 8,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋า 8,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีค่ะ
มาค่ะ
มีมาทุกไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์
มาจ้ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ผู้หญิงผู้ชายมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสำหรับผ้างานกีฬาของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นกีฬารวมผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวหมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ หมดเลย
หมดแล้ว
หมดเลย
แบรนด์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
แบรนด์มี
หลากหลาย
Asics Puma
แชมเปี้ยน
Nike Reebok
Converse
อะไรคะ
หลากหลายแล้วก็เป็นแบรนด์ที่บ้านเขาก็มีนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายอันนี้เป็นเสื้อฟุตบอลนะ
เยอะมาก
อันนี้เป็นเสื้อฟุตบอลนะคะ
แต่ว่าส่วนมากเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักค่ะน้ำค่ะเป็นแบรนด์กีฬาทั่วๆไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีทั้งแบรนด์และไม่แบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าค้ามาในนี้เลยค่ะใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะเป็นผ้าไดฟิตเป็นผ้ายืดผ้าไนล่อนนะคะมีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า F ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัว หยิบไป1ตัว2ตัวไม่มีแน่นอน เพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะป้าดนะ
ค่ะ
ยอมแพ้เถอะจ้า
ค่ะ
แบรนด์เยอะมากค่ะ เป็นกีฬารวมค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกีฬารวมอันนี้เป็นว่ายน้ำปะ
อะไรโอ้ยน่าจะใช่
ว่ายน้ำไหม
ว่ายน้ำหรือ
แต่ว่าก็ว่ายน้ำได้นะเป็นเนื้อผ้าลื่นๆหรือเป็นฟิตเนสก็ได้นะคะเลือกโทนสีค่ะน้ำค่ะ
ฟิตเนสได้ ใช่ค่ะ Uniqlo เรื่องโทนสีคะค่ะลูกค้าจากคะคะมาเลยนะคะสีสันสดใสก็มีมาสีสันเรียบๆแนวผู้ชายสปอร์ตสปอร์ตสีดำสีเทาสีขาวมีมาค่ะลูกค้าจากคะคะมาในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบว่าเสื้อฟุตบอลก็มีมา เป็นแนวกีฬาค่ะลูกค้าจ๋ากีฬากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้า
อุ๊ย อันนี้อะไรคะ อังกฤษอ๋ออังกฤษ ห้าให้
ให้ ห้าให้
ไม่ให้ได้ไหมคะ
8,500 บาท 8,500 บาท 8,500 บาท มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวจ้า
อันนี้น่าจะเป็นมือโปรแน่เลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ จินตนาการสูงนะคะเป็นของอังกฤษนะคะก็มีมาอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ASICS ค่ะลูกค้าจาก ASICS ก็มีมา
อันไหนกี้ค่ะโอ้
โอ้โหหลากหลาย
แบรนด์เฉพาะแบรนด์ก็ถือว่าหลากหลายแล้วนะคะ
อุ๊ย อุ๊ยนี่อะไรคะ
ยังไงคะ
บาร์ซ่าค่ะบาร์เซโลนา
บาซ่า
บาเซโลนา
บาเซโลมาโลเซโรนา
บาเซ โลนาค่ะลูกค้าจากบาเซโลนาก็มานะคะลูกค้าจ๋า
คอนเวิร์ตจ้า Converse จ้า Converse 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 จ้าป้า ยอมแพ้เถอะค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ยอมแพ้เถอะค่ะน้ำค่ะพี่ว่าแบรนด์เยอะมาก
เยอะเลยอ่ะ ASICS ค่ะ
แบรนด์เยอะมาก
หลากหลายมาก
โอ้น้ำขาเลื่อน
โอ้ย ไหลไหลนะลื่นไหลอะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ASICS มาโอ้ Umbro ค่ะ
Umbro
Umbro ค่ะ
Under
ปา
Armour Under Armour ว่าจะ
ดแบน
Under Armour Under Armour ก็มานะคะป๊าดแบรนด์หลากหลายมากไซส์ก็ไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าถามหาเลขมีมาถามมาหาใหญ่อาจเจอบ้าง
ใช่ค่ะ
เป็นรวมรวมแบรนด์แล้วก็เป็นรวมรวมไซส์นะคะ อันนี้สโมสรอะไรคะเห็นหลายตัวอยู่เด้อ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นญี่ปุ่น
ใช่ไหมคะน่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ Japan เขาเขียนว่า Japan ค่ะ
อ่ะ อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดอาดิดาส
หลากหลายมาก
เป็นแนวกีฬาค่ะน้ำอันนี้ว่ายน้ำจริง
ใช่ค่ะ อันไหนคะ
อันนี้ว่ายน้ำไหมคะ
อุ้ยสวยนะ
ว่ายน้ำค่ะ
ฟิตเนสได้ว่ายน้ำได้
ได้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 ค่ะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันนะคะป๊า
แขนสั้นแขนยาวมีปนนะคะลูกค้าจ๋าคะมาในนี้เลยนะคะปนมานะคะสีคงสีขาวมีมาค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเก๋ๆนะคะ
ด ASICS ค่ะลูกค้าจ๋า ASICS ค่ะ มีทั้งแขนกุดและไม่กุด มีเป็นกีฬารวมค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสน้ำยอมแพ้พี่เถอะค่ะน้ำค่ะ
ยอมค่ะยอมเลย
อันนั้นของอะไรดิสนี
มิกกี้
ย์นะคะ อันนี้ของอาดิดาสนะคะป๊า
หลากหลายจริง
ดแบรนด์คือเยอะจริง
ใช่ค่ะอันนี้ไดฟิตไนกี้
อันนี้พูม่าค่ะพูม่าพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าพูม่าก็มานะคะป๊า ด
อันนี้อะไรเอ่ยฟุตบอลไหมฟุตบอลไหม
อะไรคะ ฟุตบอลนะคะนะ
อันนี้อาดิดาส
บาสอาดิดาด้วยแล้วก็เป็นฟุตบอลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่บอลค่ะพี่เอลค่ะ
บอลไหมคะ
ไม่บอลค่ะ
บอลก็ได้ดอกบอลแล้วก็แล้วดอก
<laughs>
บอลก็ได
เดี๋ยวลูก้ค้าหา
อ๋อเดี๋ยวลูกค้าหาบอลอ่ะตัวนี้เป็นของ
เดี๋ยวลูกค้าหานะ
Uniqlo ค่ะน้ำจ้ะ Uniqlo นะคะป้าดแบรนด์
ตัวไหนไม่แบนก็ลายสวยนะคะลูกค้าจ๋า
สีได้เนาะแล้วไซส์โอเคด้วยนะ
สกรีน ใช่ค่ะไซส์กำลังดีค่ะลูกค้าจ๋าไม่เล็กไปนะคะตัวนี้ค่ะไนกี้ค่ะ
แต่เรารู้อย่างเดียวผ้าใหม่
ไนกี้ค่ะ
ผ้าใหม่สาดแล้วเป็นเนื้อกีฬาลูกค้า
แมนยูไหมคะ
อุ้ยอุ้ยบัดนี้ไหมไม่เห็นบัดนี้แหละไม่เห็นลูกค้าจ๋าอันนี้ของอะไรนะหนูให้ดูเมื่อกี้
อุ้ยสวยอ่ะ แมนยูไหมคะ
ของแมนยูค่ะโอ้ไนกี้อุ้ยเทเป้า
เดี๋ยวต้องดูป้าย
เทเป้าของไนกี้
เดี๋ยวต้องให้รูป้ายแท็กอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง
ป้าไม่รู้สวยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ป้าย
สวยนะสีดำด้วย
เด็กผี
อะไรนะคะอะไรนะ
เด็กผี ใครเด็กผี
พีคืออะไรอ่ะ
เด็ก อุ้ยสวยขออนุญาตลูกค้าจ๋าขออนุญาตพาดบ่าแล้วขออนุญาตนะคะ
นะลูกค้าค่ะผีคืออะไรอ่ะ
ผี เด็กผีเด็กผี
ผี อ๋อเด็กผีเด็กผีเด็กผีมาเด็กผีลูกค้าจ๋าเด็กผีเราก็มานะคะ
เด็กผี ใช่ค่ะอ่ะแนะนำ
แต่ว่าเด็กผีคืออะไร
เห็นเขาพูดก็อย่าพูดกับเขานะอ่ะแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนก็มีมานะคะป๊าดเลิศมาก
เห็นเขาบอกกันอย่างว่า ค่ะ แต่ว่าแบรนด์เยอะจริงนะแบรนด์เยอะจังนะลูกค้าจ๋าอันไหนที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบรนด์สกินเขาก็ค่อนข้างโอเคนะ
ใช่ค่ะ อ่ะไนกี้มาอีกแล้ว
ก็ค่อนข้างได้นะแล้วแบรนด์คือเยอะจริงเยอะจังพูม่าจ้าปูม้าค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าด
พูม่าในกงไนกี้อาดิดาอันเดอร์วันเดอร์รีบองรีบอกมาหมดค่ะลูกค้าจ๋านั้นนายอ่ะ สโมสรอะไรเอ่ย
บราซิล
บราซิลบราซิลกับเอาง่ายๆภาษาอีสานบราซิลกันลูกค้า
ป๊า ด เดี๋ยว พูดจะอยากกล่อมเลย
ปลาซิวก็มากันลูกค้าจ๋าปลาซิวเรายังมานะคะลูกค้าว่าอุ้ยยังคือปลาซิวเนาะ
ป๊าดลูกค้าจ๋าฟุตบอลมีมานะฟุตบอลมีมาค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอาจจะไม่เยอะนะแต่ปนๆมาอันนี้อะไรคะพี่กล้วย สโมสรไหม ไม่ใช่เนาะอ่ะไปค่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าสีได้แต่ใจละ
โอ๊ยแต่ว่าเป็นลูกฟุตบอลนะ
อันนี้ สโมสรอะไรคะ
อะไรคะ
สโมสรอะไรเอ่ย
ไม่มั่นใจ
โอ
Novotel
้
Novotel
เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบไม่มั่นใจสโมสรอะไรแต่ว่าใจรักค่ะลูกค้าค่ะ <laughs> ป๊าดแบน ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะหลากหลาย
แบนจ้ะ แบนนะจ๊ะแบนจ้ะลูกค้าจ๋าแบนนะคะป๊าดไม่มั่นใจสโมสรอะไรค่ะน้ำค่ะเท่าที่เราลื้อเรายังกรี๊ดเลยกระสอบนี้ในราคา 8,500 บาทลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนนะเพราะว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวไนกี้จ้า ป๊าดไนกี้ ไนกี้นะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าของอะไรนะคะ
นี่ค่ะที่ป้ายที่เราเจอ
ป๊าดไป
ป้ายที่เราเจอนะคะ
ก็มีมา
มาอันนี้สโมสรอะไรเอ่ย
อิตาลีค่ะ
อิตาลีเขาเป็นของอะไรนะกีป้าใช่ไหมคะกีป้านะคะอิตาลีกีป้าค่ะลูกค้าจ๋า
อิตาลี อันนี้ของแก๊ปป้าค่ะพี่เอ๋ค่ะกีป้ามาก็แก๊ปป้ามาค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่ๆกันเลย
อันนี้มือหนึ่งเด้อลูกค้าจ๋าอันนี้มือหนึ่งนะคะป้า อิตาลีประสันมาเขาจะว่า
<laughs> สำเนียงชัดมาก
อิตาลี
อันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นไหมน่าจะเป็นของญี่ปุ่น อ่ะลูกค้าจ๋านี่ค่ะ ค่ะมาลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ 8,500 บาท 45 กิโลได้ทั้งหมดนี่เลยนะหยิบไปชิ้น 2 ชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะหยิบไปชิ้น 2 ชิ้นไม่มีแน่นอนได้ทั้งหมดนี่เลยนี่คืออะไรเอ่ย
AC มิลาน
AC มิลานหนูก็มาขออนุญาตนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกค้าบอกโอ๊ยจะดูก็ไม่ให้ดูสักที
AC มิลานนะคะป้า
อ่ะ ขออนุญาตค่ะ
ด
AC มิลานค่ะตัวนี้ค่ะมาค่ะลูกค้าจ๋า ในนี้น่าจะมีอีกนะในกอง
ในกองแต่ว่าบางครั้งเรายังรื้อไม่หมดนี่ป้าย
เรายังลืมไม่หมด ใช่ค่ะ
ห้อยต่องแต่งมาเลย
ขออนุญาตวางขออนุญาตโชว์ตัวเด็ดค่ะลูกค้าจ๋า
นะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
โชว์ไปเลยค่ะน้ำค่ะ
สะบัดซะหัวแทบหลุดเลยนะคะอ่ะ
Converse แต่ว่า Converse หลายหลาย Converse เยอะมากลูกค้าจ๋า Converse นะเราบอกได้คำเดียวว่าเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เราประมาณการนะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อกีฬารวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจาก 200-220 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 38-39 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันครั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะขอติดตามในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ